I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
สวัสดีครับน้าๆน้องๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผม
They want the credibility convincingly.
P.Rockpearl อีกแล้วนะครับจากตอนต้นเรื่องเนาะที่ถอยรถ ถอยเรือขับรถขับเรือข้ามเท้งมานะครับโอ้โหหลังจากนั้นฝนตกยาวเหยียดตั้งใจว่าถึงแพอะไรยังไงจะถ่ายบรรยากาศให้น้าๆน้องๆชมเนาะโอ้โหฝนตกยาวเหยียดเลยครับไม่ไหวจะเคลียร์เนาะมาคนเดียวก็ ยากนิดนึงเนาะไม่มีตากล้องกลางร่มอะไรให้นะครับแต่นี่เที่ยวนี้มานะครับก็ จะมี meeting นะครับเป็นแมตช์เล็กๆเนาะตามภาษาคนเล่นเรือนะครับก็ผมก็มาทำการบ้านก่อนล่วงหน้านิดนึงดูหมายปลานู่นนี่นั่นนะแต่ดูหมายเนี่ยไม่ใช่ดูอย่างเดียวก็ถือโอกาสหาคลิปสนุกๆให้น้าๆน้องๆชมด้วยนะครับจะพยายามหาเนาะ ก็ เที่ยวนี้ครับมีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำให้น้าๆน้องๆรู้จักอีกแล้วนะครับบางท่านก็เห็นในเพจในหน้าเฟซผมแล้วเนาะนี่ครับ ตัวเก่าคือ Lucifer รอบ 7 เนาะตัวนี้เป็น All New ครับ Lucifer รอบ 6.3 นะ ก็ปรับเปลี่ยนก็คือเป็นเรื่องของ spool ครับ spool ก็ตื้นขึ้นแต่ก็จุสาย PE3 ได้เกือบ100 เมตรอยู่ดีเนาะเพียงพอเหลือเฟือในการเล่นงานเขื่อนงานโหดๆนะครับแล้วก็ เท่าที่ผมสัมผัสเนาะ เหมือนแน่นขึ้น แน่นขึ้นภายในหมุนนุ่มนุ่มนวลขึ้นนะครับตัวเกียร์สายเนี่ยขยับนี่แน่นกว่าตัวเก่าเนาะแน่นกว่าตัวเก่าที่เคยรู้จักกันไปแล้วนะครับ ก็มีการอัปเกรดอะไรประมาณนี้แหละถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเท่าที่ลองปั่นลองหมุนดูนะ ก็ผมก็จะใช้ ตัวลูซิเฟอร์เนี่ยเป็น main หลักในการตีเหยื่อปลั๊กนะครับตีเหยื่อใต้น้ำทั้งหลายแหล่ส่วนผิวน้ำก็เจ้าเก่าตัวเดิมครับรอบ7เนาะ รอกเรือธงตีกันไกลๆแบบตะโกนนะครับ Black Devil ตัวนี้โมล็อกนะครับไกล นะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่าลืม ตอนนี้นะครับผมกับน้านพพรหรือน้านพพร207เจ้าด้องนะน้าด้องก็ร่วมกันนะครับ กำลังทำสายตัวใหม่สาย PE นี่แหละ ลองคิดดูว่ามือโหดๆ2คนเนี่ย เลือกสายคัดสรรสายเนี่ย โดยเฉพาะยิ่งส่วนตัวผมนะ หลักการผมง่ายๆครับ ชิบหายไม่ว่านะพูดกันหยาบๆชิบหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นี่ครับนี่ทดสอบกันมากว่า6 เดือนละครึ่งปีแล้วเนี่ย เลือกตัวนู้นตัวนี้นะครับจนได้ คุยกับโรงงานก็ ถือว่าราคาเอาเรื่อง ถ้าเทียบกันในท้องตลาดนี่ เรื่องราคานะผมถือว่า เอาเรื่องเลย แต่ด้วยคุณภาพเนี่ยต้องยอมครับต้องยอมเนาะตัวนี้ก็เป็นสาย X8 หรือ8เส้นถักกันแหละครับ เดี๋ยวถ้านาๆน้องๆออกสู่ท้องตลาดเมื่อไหร่นะครับลองไปจับกันดูนะ ดูดิว่าแตกต่างจากที่เคยสัมผัสกันไหม คำว่าแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับ แน่นแน่นแบบแน่นมากๆเคยไหมสาย PE เนี่ยลองจะเราจับแล้วเอามาย่นย่นเนี่ยโอ้โหย่นเข้ามานี่เห็นเลยเนาะแต่ตัวนี้ย่นให้ตายยังไงก็ เหมือนเขาถักทอนแน่นมากนะครับคือโรงงานก็เลือกเอาสายมาหลายๆตัวให้ผมทดสอบให้น้าดองทดสอบเนาะเราก็มาถูกใจตัวนี้โดยไม่ได้นัดหมายนะครับแล้วก็มาดูกันพูดกันปุ๊บโอ้โหเบอร์นี้ตรงกันเป๊ะเลย นะครับแต่โรงงานโค้ดราคาออกมาให้ก็ โอ้ ขนลุกเหมือนกันนะเอาละแต่ไม่เป็นไรทำออกมาให้มันแตกต่างให้มันรู้สึกว่าแตกต่างนะครับ ยังไงก็เร็วๆนี้นะครับ อดใจกันนิดนึง ได้เห็น แน่นอนนะครับสาย PE ตัวใหม่ ก็คือที่ผม ลองมาโดยส่วนตัวผมนะ นอกจากความเหนียวเนี่ย โอเคสาย PE ความเหนียวต้องมีอยู่แล้วนะแต่ที่ผมชอบเนี่ย สายที่ผมถูกใจเนี่ย ก็คือจะต้องแบบเหมือนตีออกไปเนี่ยเราใช้ล็อกเบสนะเวลาตีเราหวดกันเนี่ยเราสายเขื่อนสายปลาจิบสายอะไรก็ตามแต่หวดกันสุดแรงเนี่ย ล็อกเบสมันก็ต้องมีการฟู่บ้างอะไรบ้างเนาะโอเคแม้จะนานๆครั้งก็ตามแต่เมื่อฟู่แล้วเนี่ยเหยื่อเราต้องไม่ปิ้วโอ้โห คือพูดง่ายๆว่าสายขาดอะตัวเนี้ยทดสอบมาเนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยวิธีทดสอบผมเปิดหน่วงเลย คือไม่ อย่างพวก ตระกูลแบ็ครีวิวก็เป็นระบบแม่เหล็กนะผมเบอร์ศูนย์เลยแล้วหวดฟับปล่อยให้ฟู่เลยสะดุดนี่ปักปักปัก ไม่เคยขาด นี่แหละอันนี้เราปุ๊บเบอร์นี้ปุ๊บโอ้โหถูกใจเลยคำว่าเบอร์นี้หมายถึงว่า เป็นเทคนิคในการถักอันนี้นะครับโรงงานก็ส่งมาให้หลายหลายตัวนะเทคนิคตัวนี้เทคนิคการถักแต่แบบนั้นแบบนี้มาเจอตัวเนี้ย โอ้ยอมรับว่าสุดและแตกต่างจริงๆนะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ในการถักทอสายนะ เอาโอเคนี่ก็มาดูหมายก่อนก็อาศัยเที่ยวนี้ก็คงจะต้องตีปลาจิบล่ะครับอยู่ตามดงตอตามอะไรอย่างเงี้ยเฝ้าปลาจิบตามตอเนาะเพราะว่าตีสุ่มตีอะไรช่วงนี้น้ำลงมากนะครับตีสุ่มตีอะไรนี้กัดยากกัดยากนะ ปลาจิบก็ต้องอาศัยความอดทนนิดนึงนะครับความนิ่งย่องเงียบๆนะครับเปิดระยะดีๆเข้าใกล้เดี๋ยวมันก็รู้ตัวมันก็ตื่นเนาะปลาจิบก็ไม่มีอะไรมากครับ อ่านน้ำหางให้ออกตาเห็นปุ๊บนี่ต้องเหยื่อต้องไปเลยไม่งั้นไม่ทันเนาะก็อาศัยประสบการณ์ครับฝึกฝนตีกันบ่อยๆตีให้ไกลตีให้ไวตีให้แม่นเอาเหยื่อเข้าไปให้ปลาเห็นเบียดให้ได้นะครับให้ชิดให้ได้เนาะ เอาโอเคครับทริปนี้ก็เดี๋ยวลองดูเนาะเนี่ยฝนมาอีกแล้วแดดออกนะแต่ดูเมฆเลย โอ้โหตกกันไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ เอาโอเคเที่ยวนี้ลองติดตามนะครับแมตช์ก่อน meeting เนาะซ้อมผมออกมาทำการบ้านแล้วก็ถือโอกาสมาหาคลิปมันๆให้นาๆน้องๆชมด้วยนะครับ อ่ะโอเคยังไงฝากไว้ด้วยครับ Black Devil New นะครับ New Lucifer รอบ 6.3 เนาะ ที่สำคัญก็ตัวเก่าครับรอกเรือธงนะ Black Devil Moloch ตีกันไกลๆแบบตะโกนไกล รู้เรื่อง ขวาพี่ขวา ตัวเดิมเลยขึ้นนิ่มนิ่มตัวใหญ่ขึ้นนู่น ตัวเดิมตัวใหญ่ขึ้นนู่น นี่จอดตรงกระป๋องเนี่ยตีได้หมด เลยไป หน้าไอ้ของอ่ะ มีอีกตัว ไปดักตัวเนี้ย ขึ้นนิ่มเลย โตเหมือนกันนะ ไม่ทันแล้วใกล้ จนได้ครับโอ้ย โอ้ยกด กด โอ้โห จิบอีกแล้วนะครับโอ้โหดู ไซส์ไหนเนี่ยดูหน้าหน่อยเด้แรงดีจัง แรงดีโอ้โห แม่เบรกเขาเนียนจริงๆนะ Black Devil ตัวใหม่เนี่ย New Lucifer นะ เนียนกริปเนียนกริปว่างั้น โอ้โหปลาจิบนี่มันแรงดี โอ้โหดูไม่มีสะดุดเลยครับเบรก ครับพี่ โอ้โหยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยแรง แรงดีโอสายสวย <laughs> ไม่ยอมง่ายๆนะปลาจิบเนี่ย พี่ขอสวิงหน่อยเร็ว ระวังอย่าบังกล้องตัวนั้น เร็วเร็วเร็ว เอามา เบาเบาเอาวางเลยวาง อย่าให้เกี่ยวเบ็ด โอเค ปึ๊บ เนียนกิฟ เนียนกิฟครับ เนียนกิฟดูไซส์ซะก่อน โอ้โห แจ่มเลย นี่วันดูหมายนะ แจ่มโพด gripper ครีม เบิงครับพี่น้องเบิงครับ เบิงเบิงเบิงไซส์นี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู มาครับ โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โหดูตัวครับดูตัวโอ้โห สะใจไปเลยตัวนี้ นี่คู่มันยังขึ้นอีก นี่ครับ New Lucifer บอกแล้วแจ่ม ภายในนี่บอกเลยนะแน่นๆเลยครับ เข้าใจคำว่าลอกแน่นไหมครับ แน่นนุ่มหนักโอ้โห หนักนี่ไม่ใช่น้ำหนักนะเบรก smooth smooth เลยครับ Black Devil New Lucifer นะตัวนี้รอบ 6.3 ครับ ตีปลั๊ก แจ่มโคตรโคตรมันสายงานเขาเลยออกมาเพื่อตีปลั๊กนะ ผิวน้ำกบยางก็ได้เปลี่ยนแขนให้ยาวขึ้นนะครับอย่างที่บอกมันเป็นรอบกลางๆครอบคลุมแน่นอนนะครับนาๆน้องๆท่านไหนที่ประมาณว่า งบไม่เยอะ อยากได้ตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยแนะนำตัวนี้ครับ New Lucifer 6.3 นะ นี่ จิบแท้ๆห้ามงอแงต้องรอได้นะปลาจิบเนี่ย ให้ชมกันชัดๆครับ ว้าบเขาให้5 โลได้เนี่ยตัวนี้ เอาโอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ New Lucifer นะ New Lucifer แล้วก็ผมก็ประกบกับเจ้าเก่า Black Devil Doom 1225 ปึ๋งปังเหมือนคันราคาหมื่นนะเอาโอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งแป๊บนึงครับ
ป๊อกมันก็น่าไล่กัดนะ ไอ้ป๊อกน่าจะไวกว่าปลาช่อนนะ
เงียบกริบ ปลาเงี้ยเยอะนะ มันนี้
ปลาอะไร
ปลาอะไร
ดูดเหมือนปลาช่อนใช่ไหม
ฮะ
ดูดเหมือนปลาช่อนป่ะ
ดูดเหมือนปลาช่อนเหรอพี่
กูว่าปลาช่อนป่ะ ช่อนเห็นไหมล่ะ
มาอีกหนึ่งแต้มครับ
ช่อนงูเห่าอ่ะน่ะ
ฮะ
ช่อนงูเห่า
เอ้าช่อนงูเห่าซะด้วย โอ้โห กบยางสัตว์ใหญ่รุ่นเมียหน่ายนะครับ เนี่ย Black Devil นะครับ อันนี้วาลักนะวาลักก็อย่างที่บอกเป็นงาน เบานิดนึงสายเล็กนะครับ ช่อนงูเห่าซะด้วย เดี๋ยว ให้เบิงให้เบิงให้เบิง แต่ไซส์ ยังไม่โตนะครับยังไม่โต ก็เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยเนาะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยช่อนงูเห่าก็ นับวันก็หายาก
ขีมข้างหลัง
อุ้ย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  ช่อนงูเห่าตัวเมื่อกี้ครับปล่อยเนาะ ช่วยๆกันครับเราก็เล่นเป็นเกมเนาะปลาหายากก็ปล่อยดีกว่า ไป สวยงามฝากไว้อีกทีครับ กบยางสัตว์ใหญ่รุ่นเมียหน่ายเจ้าของเขาบอกว่าดังแบบเงียบๆนะลองไปหาใช้กันดูครับน้ำหนักดีตีไกล นี่ Black Devil วาลักกับ Black Devil Doom ตัวนี้เป็นเวท 10-16 นะครับ โอเค